สวัสดีครับ รอบรู้สู้โรควันนี้จะมาคุย เรื่องเทคนิค เลิกบุหรี่ ขณะนี้เนี่ยปัญหาใหญ่ของประเทศไทยเราคือ การสูบบุหรี่ไฟฟ้าการสูบบุหรี่ธรรมดาก็แย่แล้วนะครับมีภัยเยอะแยะแล้วยังมาสูบบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่ม โทษต่อร่างกายมากขึ้น ท่านอาจจะไม่ทราบนะครับว่าใน บุหรี่ธรรมดาก็มีโทษตั้งเป็น10 ข้อซึ่งเป็นสาเหตุการตายที่สำคัญของคนไทยก็คือเรื่องของหัวใจ สมองและอันนี้คือมะเร็งมะเร็งหลายอย่างนี่เกิดจากการกระตุ้นโดยนิโคติน สำหรับคุณผู้หญิงนี่ถ้าตั้งท้องนี่อย่าสูบบุหรี่เด็ดขาดเลยนะฮะเพราะจะทำให้ลูกที่คลอดมาสมองเล็กสมองฝ่อเป็นเด็กที่สมองพิการไปตลอดชีวิตทีนี้สำหรับท่านที่ชมรายการอยู่นะฮะก็มีเทคนิคการเลิกบุหรี่7ข้อที่จะมาฝากกันข้อที่1คือต้องสร้างแรงจูงใจเช่นวันนี้จะเลิกสูบบุหรี่เพราะว่าให้ เป็นของขวัญ วันเกิดพ่ออายุ60ปีของพ่อหรือให้กับคนที่เรารักอื่นๆหรือให้กับลูกนอกจากเลิกเพื่อคนรัก แล้วเนี่ยต้องเลิกเพื่อตัวเองว่าเราจะได้ไม่ป่วยด้วยโรคต่างๆนะครับเทคนิคข้อที่2ก็คือเลิกลดทีละน้อยอย่างวันหนึ่งสูบซองหนึ่งก็เหลือสักวันละครึ่งซอง10 มวน แล้วลดเหลือ3 มวนหลังอาหาร แล้วก็ลดเหลือ2 มวนเฉพาะอาหารกลางวันและเย็นแล้วสุดท้ายคือลดเหลือมวนเดียวอาหารเย็นเป็นต้นนะฮะอันที่3อันนี้ตัวการสำคัญเลยคือต้องกล้าปฏิเสธเพราะเหตุหนึ่งที่เราสูบบุหรี่ แล้วเลิกไม่ได้เลิกแล้วเลิกอีกไม่ได้เพราะว่าเพื่อนก็ชวนอีกอะเอายื่นให้เราต้องกล้าปฏิเสธว่าเราสุขภาพไม่ดีแล้วเราไม่อยากแล้ว เราตั้งใจเลิกต้องปฏิเสธอย่างแข็งขัน ข้อ4อย่ารอช้าปีหน้าปีโน้นลูกโตก่อนไม่ต้องรอเลยนะ ไม่ผัดวันเลยนะวันนี้เลยเดี๋ยวนี้เลิกเดี๋ยวนี้อย่าผลัดนะฮะ การผลัดไป1วันก็ทำให้ร่างกายเราแย่ไปอีก เป็น10วันเลยนะเทคนิคข้อที่5คือหากิจกรรมอื่นเบี่ยงเบนความสนใจและทำให้ร่างกายดีขึ้นโดยเฉพาะกิจกรรมการออกกำลังกายนะฮะไปเดินไปจ็อกกิ้ง ไปคุยกับเพื่อนไปเล่นเทนนิสเล่นปิงปองโดยเฉพาะกิจกรรมกลุ่มเนี่ยที่เราคุยกับคนอื่นได้ก็จะไม่หมกมุ่นและเกิดความอยากข้อที่6คือต้องมุ่งมั่นไม่กลับไปสูบอีกเพราะว่ายานิโคตินนี่เป็นยาเสพติดที่แรงมากนะมันติดที่สมองไม่ใช่ติดที่ความอยากอย่างเดียวติดที่เซลล์เลยนะ ถ้าไม่มีแล้วมันก็จะหงุดหงิดแต่ว่าถ้าว่าผ่านช่วงเวลา ไปสัก 10-20 วันน่ะมันจะผ่านได้โดยเฉพาะ 3-5 วันแรกนะเทคนิคข้อที่7คือเวลามันอยากจริงๆไม่ไหวจริงนะเอาลูกอมอมหมากฝรั่งเคี้ยวมันจะทำให้ความอยากลดลงไปมากแต่ไม่อยากเอาหมากฝรั่งที่เป็นนิโคตินมาเคี้ยวนะฮะเพราะว่า มันกลับไปติดหมากฝรั่งซะเอง แล้วไม่ได้ลดโรคจาก นิโคตินสุดท้ายถ้ายังไม่ได้ปรึกษาแพทย์ได้นะครับเดี๋ยวนี้เรามีสายด่วนและคลินิกเลิกบุหรี่ตามโรงพยาบาลต่างๆเข้าไปเล่าให้เขาฟัง ไปขอคำปรึกษา และบางคน ถ้าติดจนแย่ต้องใช้ยาหมอเขาจะพิจารณาให้ยาลดบุหรี่นะ อย่าละความพยายามนะครับการเลิกบุหรี่ได้เร็วขึ้น1วัน ท่านจะอายุยืนเป็น100วัน เพราะฉะนั้น ท่านอยู่เพื่อตัวเองเลิกบุหรี่ซะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เพื่อใครนะครับเพื่อตัวเองที่แก่ตัวจะได้ไม่เป็นอัมพาตไม่เป็นโรคหัวใจวายไม่นอนติดเตียงไม่เป็นมะเร็งที่ทุกข์ทรมานตายนะครับ ครับขอให้ทุกท่านโชคดีปลอดโรคปลอดภัยสวัสดีครับ
ใหม่ โลชั่นมิสทีนไวท์สปาสูตรฟักข้าว
มิสทีนมาแล้วค่ะ